เรือนจำกลางขอนแก่น ประสานโรงพยาบาลค่ายพัชรินทร์และทหารเสนารักษ์มาช่วยดูแลผู้ต้องขังเรือนจำกลางขอนแก่น หลังเจ้าหน้าที่เรือนจำติดเชื้อไวรัสโควิด-19 เพิ่ม 5 คน พร้อมขอยาฟาวิพิราเวียเพิ่มในการรักษาหลังมีคลัสเตอร์ใหม่เพิ่มขึ้นอีก วันที่ 31 กรกฎาคม 2564 นายแพทย์สมชายโชติ ปิยวัฒน์เวลา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น กล่าวถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ของ 3 คลัสเตอร์จังหวัดขอนแก่นว่า ในส่วนของแคมป์คนงานก่อสร้างหลังจากที่ได้มีการสั่งปิดเป็นเวลา 28 วัน มีผลถึงวันที่ 13 สิงหาคม 64 ขณะนี้ไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติม แต่มีกลุ่มแรงงานที่อยู่ในคลัสเตอร์เดียวกัน แต่ไม่ได้พักในแคมป์แรงงานจำนวน 28 คน ได้ขอกลับไปทำงาน โดยเจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจเชื้อซ้ำแล้ว แต่ไม่พบเชื้อซึ่งจะได้มีการเสนอเข้าคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อพิจารณาต่อไปค่ะ
ค่ะ ในส่วนของคลัสเตอร์เรือนจำกลางขอนแก่น ที่มีผู้ต้องขังติดเชื้อ 1,276 ราย ขณะนี้ พบมีการติดเชื้อรายใหม่เพิ่มอีก 15 คน โดย 5 คนเป็นเจ้าหน้าที่เรือนจำกลางขอนแก่น ทำให้การดูแลผู้ต้องขังของเรือนจำไม่เพียงพอ ในเรื่องดังกล่าว ตนเองได้มีการพูดคุยกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายศรีพัชรินทร์ เพื่อจะให้นำทหารเสนารักษ์เข้ามาช่วยดูแล ขณะนี้ได้มีการให้ยาต้านไวรัสฟาวิพิราเวีย ให้กับผู้ต้องขังแล้ว 380 คน แล้วเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ ของนายแพทย์สมชายโชติ ปิยวัฒน์เวลา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น
ทางเรือนจำเองสามารถกักตัวยังไงเมื่อเช้าก็จะมีหนังสือจากผู้บัญชาการเรือนจำมาถึงผมว่า ขอกำลังเพิ่มเพราะว่าทางเรือนจำก็จะมี เจ้าหน้าที่ในช่วงแรกที่มีการ bubble and seal เนี่ยนะครับก่อน bubble and seal เขาก็ได้ไปกลับบ้าน ในการตรวจคัดกรองรอบแรกเนี่ยมัน negative พอ5วันมาเรามาตรวจซ้ำก็มีผลว่าเป็นบวกอีก5คนของเจ้าหน้าที่เราก็เลยมีการ ที่มีการปรับระบบตอนนี้เราก็ได้ขอกำลังจากโรงพยาบาลค่ายศรีพัชรินทร์ในการที่จะขอ ทหารเสนารักษ์นะครับซึ่งเมื่อวานก็ได้คุยกับทางท่านผอ.โรงพยาบาลค่ายศรีพัชรินทร์แล้วก็ได้นำเรียนท่านผบ.มทบ.23นะครับท่านก็รับทราบแล้วก็คิดว่าคงจะมาปรับระบบตรงนี้ช่วยกัน นะครับซึ่งคิดว่าตอนนี้ เราเริ่มให้ยาไปประมาณ140คนละในช่วงแรก150คนแล้วก็บวกไปอีก90คน นะครับตอนนี้ก็เรียกว่าเราได้ยามาเพิ่มยา ต้านไวรัสฟาวิพิราเวียเนี่ยนะครับ เราได้มา รอบนี้ประมาณ 80,000 บวกอีก 30,000 นะครับแล้วก็จะส่งมาให้ทุกสัปดาห์นะครับประมาณไม่ได้ต่ำกว่า 30,000 เม็ด แต่ถ้าเผื่อโดยปกติ ถ้าเราใช้ในระบบเราเนี่ยน่าจะสามารถอยู่ได้ประมาณสัก 10 วัน นะครับก็กล่าวว่าจะมาทุกวันซึ่งก็ ในระยะตอนนี้ในทุกที่ก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับสูตรการรักษาคือตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าจะต้องถ้าเป็นบวกปั๊บเนี่ย ถ้ามีอาการเนี่ยเราเริ่มให้เลยแต่ตอนนี้ เขาทำเชิงรุกที่กรุงเทพก็คือว่าถ้ามีการตรวจ ATK เป็นบวกเขาก็จะให้ยาเลย ประเมินยาให้แล้วก็ไปทำ Home Isolation ซึ่งก็ส่งผลต่อว่ายาที่เราจะต้องการเนี่ยนะครับพอมีคลัสเตอร์ทั้ง2แห่งซึ่งเราต้องสตาร์ทยาเนี่ยนะครับทำให้เราต้องมีการขอ ซึ่งผู้ว่าการจังหวัดเองก็ได้ขอทำเรื่อง ขอสนับสนุนยาเพิ่มเติมนะครับไปพอสมควรนะครับไปพอสมควรที่ว่าน่าจะ ส่งทยอยส่งมานะครับส่วน
ค่ะ และนี่ก็คือเสียงสัมภาษณ์ของนายสมชายโชติปิยวเวลา